เมื่อต่างคนต่างเงียบเขาจะทำยังไงต่อไปขอไพ่เปิดใจเขาที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย 9เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็6ดาบ พลังงานของคนธาตุลม มาครบทุกธาตุนะคะ ธาตุดิน ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุน้ำ เป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนจริงจังจริงใจนะคะ ภายนอกของคุณดูมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าภายในใจเก็บซ่อนความรู้สึกแหลกสลาย เจ็บปวดเศร้าใจนะคะ ไว้ภายในใจนะคะ พลังงานของการยังไม่ไปไหน ยังไม่หลุดพ้นจากความรู้สึกตรงนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ได้แต่นิ่งๆเงียบๆ ให้เวลาตัวเองอยู่กับตัวเองนั่นเองนะคะ พลังงานของการอยู่กับตัวเองเนาะ อยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ เรียนรู้การอยู่กับตัวเอง แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ รู้แต่ว่าตอนนี้หัวใจแตกสลายนะคะ จะต้องพยายามประคับประคองตัวเองให้เข้มแข็งไปให้ได้ ปิดกั้นซ่อนเร้นความอ่อนแอไว้ภายในใจนะคะ แล้วก็6ดาบ หวังว่าอนาคตข้างหน้าวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปผ่านไป จะทำให้ชีวิตของคุณ หรือว่าหัวใจของคุณเข้มแข็งขึ้น พลังงานของตอนนี้ที่ยังคงประสบกับมรสุมในชีวิตยังคงพบเจอกับคลื่นลมนะคะ ค่อยๆให้เวลาแล้วก็สายน้ำพัดพาไปนะคะ ให้คุณได้ไปเจอกับ แม่น้ำที่มันเงียบสงบแล้วก็หัวใจที่นิ่งกว่านี้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่า คนที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณในตอนนี้เขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่มีประเด็นกับคุณในตอนนี้ คนที่อยู่ในใจของคุณในตอนนี้ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ 3ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 7ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 8ไม้พลังงานของคนธาตุไฟแล้วก็ เดทพลังงานของคนราศีพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำราศีพฤษภนะคะที่ขึ้นมาแล้วก็ ราศีพิจิกอยู่ใน ธาตุน้ำนะคะ ตัวเขาเองตอนนี้เริ่มใจเย็น เริ่มมีสติ เริ่มมีเหตุผลแล้วนะคะ พลังงานของเดทเนาะ หากว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่แข็งกระด้างนะคะ เป็นคนที่สุดโต่งไม่ค่อยอ่อนโยนเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ เหมือนอยากปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าหากเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะคะ เดทก็เป็นแฟนเก่าคนรักเก่าที่อยากหวนคืนกลับมา พลังงานของการแก้ไขปัญหานะคะ การเดินทางมา ยังคงคิดถึงรอยยิ้ม ช่วงเวลาดีๆ ที่เคยมีความสุขร่วมกัน แล้วก็ The Hierophant ตอนนี้นะคะ ใจเย็นแล้ว มีเหตุผล มีสติ ไม่โกรธแล้วนั่นเองนะคะ พร้อมเคลียร์ ต่อไปเรามาดูกันว่าเขาจะทำยังไงต่อนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้คิดได้แล้วนะคะ คิดถึงคุณแล้ว แล้วก็อยากเดินทางมาหาด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อว่าเขาจะทำยังไง ต่างคนต่างเงียบเขาจะทำยังไงต่อไป เป็นพลังงานของคนที่ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะคะ แต่ว่าอยากเดินทางมาหาแล้วนะคะ อยากแก้ไขปัญหาที่มีร่วมกันแล้ว คิดถึงแล้วนั่นเอง เขาจะทำยังไงต่อ อยู่กับตัวเองนะคะ ทบทวนถามใจตัวเอง ให้เวลาตัวเอง แล้วก็ให้เวลาคุณด้วย สามดาบ ยังคงผิดหวัง ยังคงเสียใจในสิ่งที่ทำร้ายหัวใจคุณ ที่ทำให้คุณเจ็บช้ำนะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกเจ็บปวดในเหตุการณ์นี้ไม่ต่างกัน ยังคงทุลักทุเลนะคะ พลังงานของ 5 เหรียญนะคะ กระเพกกระเพกเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้อยากปล่อยมือแล้วนะคะ อยากเดินไปด้วยกันค่อยๆปรับจูน ทัศนคติความคิดแล้วก็ปรับความสัมพันธ์กันไปนะคะ คิดถึง เศร้าเสียใจ คิดถึงเรื่องราว ความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันก่อนหน้านี้นะคะ พลังงานของความคิดถึงเหลือเกินเนาะ สองถ้วยนะคะ เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง พลังงานของการติดต่อมานะคะ อาจจะยังไม่ขึ้น อยากติดต่อมานะคะ อยากติดต่อมา อยากแก้ไขปัญหา คิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆ อยากเดินไปด้วยกัน แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกว่าไม่กล้า เจ็บปวด เสียใจที่ทำร้ายหัวใจคุณ คุณก็ดูอยู่ได้นะคะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณดูมีความสุขดีที่ไม่มีเขา เขากลับไปแล้ว คุณจะให้อภัยเขาไหม คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า จะยังไปต่อด้วยกันได้ไหม ตอนนี้เหมือนกับมีพลังงานของความ คิดไปคิดมาทบทวนถามใจตัวเองนะคะ แต่ว่าลึกๆในใจ The Star เนาะ ดวงดาวนะคะ มีแสงสว่างอยู่ในความคิดของตัวเอง ยังคงมีความหวังว่า วันหนึ่ง จะต้องดีขึ้น คุณกับเขาจะต้องได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นเอง เพราะว่าพลังงานของสองถ้วย สิ่งที่เขาหวัง สิ่งที่เขาภาวนานะคะ พลังงานของสิ่งที่เขาอธิษฐาน ในพลังงานของ The Star นะคะ แสงของดวงดาวที่อยู่ในความคิดของเขาก็คือ2ถ้วยนะคะ กลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้จะติดต่อมาไหม รู้สึกเหมือนว่าพลังงานของเขาจะยังคงนิ่งต่อไปนะคะ นิ่งต่อไปอีกสักพักนะคะ แต่ว่าความโกรธความโมโหในใจเขาไม่มีแล้วนะคะ มีความคิดถึงมีความห่วงใยเข้ามาแทนที่นะคะ พลังงานของตัวคุณเองก็ยังคงห้อยหัวอยู่ไม่ไปไหน พลังงานของเขาก็นั่งคิดถึงแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีใคร หากว่าต่างคนต่างยังคงรักกันอยู่แล้วก็เป็นคู่ของกันจริงๆนะคะ อีกไม่นานยังไงก็จะได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ